ขายบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ วิวสวย ทำเลดี และมีพื้นที่เยอะมากถึง 7 ไร่ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดิน โดยผมกันตพัฒน์จากบริษัทกันสมาร์ทโฮมนะครับ วันนี้น้องกันพาคุณผู้ชมมาดูบ้านพักตากอากาศทำเลดี ใกล้เมืองเชียงใหม่นะครับ หลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นซึ่งมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตามหาบ้านพักตากอากาศ แล้วก็ในพื้นที่นั้นมีต้นไม้เต็มพื้นที่เลยนะครับ จากที่นี่ไปสนามบินนะครับ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ไม่เกินนี้คุณผู้ชมอยู่ตั้งอยู่ในเขตตำบลบ้านปงอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนใหญ่ 5 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขกใหญ่ๆ 2 ห้องออฟฟิศ 1 ครัวใหญ่ๆเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวบ้านนั้นทาเป็นโทนสีขาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหลังนี้เห็นวิวสวยมากเลยคุณผู้ชม ตัวที่นะครับจะตั้งเป็นลักษณะที่เป็นเนินนะครับ แล้วก็ด้านหน้านั้นติดถนนยาวเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นที่ราบลาดลงมานะ ตัวบ้านนั้นตั้งอยู่บนเนินสูงนะครับ แล้วส่วนด้านล่างมีบ่อปลาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศหรือทำกิจการก็เหมาะอีกเช่นกันนะครับ เมื่อเราอยู่จุดของตัวบ้านนะครับ เราจะเห็นวิวในฝั่งของด้านหน้าของบ้านนะครับ ซึ่งในส่วนแรกนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมดูรอบๆนะครับ ในส่วนของภาพโดรนนะฮะ และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในจะพาไปดูตามห้องต่างๆนะครับ ว่า มีห้องอะไรกันบ้างนะครับ ตัวบ่อด้านหลังตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมปรับตกแต่งบ่อให้สวยอีกหน่อยนะครับ ก็ยังใช้พื้นที่ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มีน้ำซึมตลอดทั้งปีนะครับ รอบๆเขาจะปลูกเป็นต้นไผ่แล้วก็ในพื้นที่มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยทั้งไม้ป่าแล้วก็เป็นพวกผลไม้ต่างๆนะครับ ข้อดีนั้นมีเยอะเลยแต่ในตัวบ้านด้วยความที่ใช้โทนสีขาวนะคุณผู้ชมกลางวันมันจะร้อนหน่อยนะครับถ้าเราปรับพื้นที่ตรงหลังคาบ้านให้มันร่มรื่นอีกนิดนึงนะครับก็อยู่ได้แล้วนะสบายๆเลยนะครับจากพื้นที่ด้านหน้านะครับในส่วนของรอบๆบ้านเขาจะทำเป็นรั้วคอนกรีตนะครับแล้วเวลาเราเข้ามานะครับอันนี้เป็นแนวทางเดินทางเดินรถนะครับยาวถึงด้านในเลยนะครับตัวบ้านนั้นจะตั้งอยู่บนเนินสูงลักษณะที่ดินนั้นจะค่อยๆลาดลงไปด้านล่างนะครับ ตัวบ่อนั้นจะอยู่ด้านล่างสุด พื้นที่เหลือๆด้านข้างนะคุณผู้ชมถ้าหากคุณผู้ชมประกอบกิจการนะครับยังมีพื้นที่ที่สร้างพวกตึกพวกอาคารพวกบ้านอะไรต่างๆเพิ่มได้นะครับ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้ยังมีพื้นที่จอดรถในร่มของตัวบ้าน2คันนะครับและส่วนจอดลานด้านหน้านั้นได้เป็นนับ10คันเลยนะครับ ในส่วนของห้องพักต่างๆเราทำเพิ่มเสริมเข้ามาได้ รอบๆของบ้านนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่อายุของต้นไม้ก็ราวๆ40 ปี 50 ปีนะครับหรืออาจจะมีบางต้นที่มากกว่านั้น การวาง layout ของบ้านนะครับจะเป็นทรงตัว U นะฮะแล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆอยู่ตรงกลาง ถ้าเราจะทำเป็นพูลวิลล่าให้เช่ารายวันก็เหมาะเหมือนกันนะครับจากที่นี่เดินทางเข้าเมืองนั้นไม่ไกลประมาณสัก10กว่าโลเท่านั้น ในใกล้ๆแถวในเมืองก็ยังมีพวก สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างนะฮะหรือสนามบินหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับตรงจุดนี้นะครับคือจุดตรงกลางของบ้านนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาของแต่ละด้านเขาจะทำเป็นกระจกนะครับซึ่งห้องที่เด็ดที่สุดนะครับก็จะเป็น2ห้องที่อยู่ริมตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาอยู่จุดนี้เราจะเห็นวิวทิวเขาซึ่งเขาของละแวกนี้นะครับผมไปมาหลายรอบแล้วไปมาทุกฤดูถ้าเป็นฤดูฝนนะครับคุณผู้ชมมันจะมีเป็นคล้ายๆไอหมอกนะครับมีหมอก ที่เราเห็นอยู่บนเนินเขานะครับ หรือบางช่วงนะที่เป็นฤดูหนาวเนี่ยอันนี้ก็อากาศเย็นนะครับโซนนี้อากาศจะเย็นกว่าในเมืองประมาณ 1-2 องศา ในส่วนตรงด้านล่างตรงนี้นะครับถ้าหากจะทำเป็นห้องพักเพิ่มก็ทำได้อีกหลายหลังเหมือนกันนะครับอาจจะทำเป็นห้องพักเล็กๆเป็นส่วนตัวไปนะฮะก็ยังได้วิวเขาเหมือนกัน เนื่องจากเราใช้ทีมช่างภาพท่านใหม่นะครับเวลาเหวี่ยงกล้องนะครับอาจจะเร็วนิดนึงนะต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างบ้านทุกอย่างนั้นสภาพดีหมดนะครับเหลือแค่งานตกแต่งณปัจจุบันนี้เป็นบ้านเปล่านะคุณผู้ชม แต่ละมุมแต่ละจุดนั้นยังเป็นบ้านเปล่าอยู่ หลักๆที่ได้มานะครับก็ พวกงานยากนะรีโนเวทหมดแล้วนะครับเหลือแค่งานตกแต่งต่างๆนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมแต่ละฟากนั้นเขาจะใส่เป็นกระจกทั้งหมดเลย ในส่วนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ดูนะครับตั้งแต่ในฟากนี้ไล่ไปทีละห้องนะครับจนสุด อีกฟากหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม ห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับเวลาตอนเช้าๆนะคุณผู้ชมเราอยู่ตรงนี้เราจะเห็นวิวสวยเลยนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องนอน master นะครับซึ่งเขาจะแยกไว้ทั้งหมด3ส่วน ส่วนที่เป็นห้องนอนนะครับแล้วก็ส่วนห้อง walk-in closet ตรงนี้อาจจะปรับใส่ built-in เข้าไปนะครับเพื่อใส่พวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับเป็นห้องแต่งตัวแยกออกมานะครับถัดมาในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องน้ำในตัวห้องน้ำส่วนตัวเลยหลังนี้มี5ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะยาวจะหลด ตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านใน ห้องนี้สวยที่สุดครับคุณผู้ชม วิวดีสุดนะฮะ ส่วนห้องถัดมานะครับอันนี้คือในส่วนตัวบ้านของเขานะครับทุกๆห้องจะเดินออกตรงสระว่ายน้ำได้หมดนะคุณผู้ชม ในส่วนห้องต่อมานะครับอันนี้ก็ยังเป็นห้องนอน อีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องนอนที่2จริงๆแล้วงานโครงสร้างเนี่ยผมดูนี่ดีมากเลยนะเหลือไอ้ตรงประตูเนี่ยแหละมันเหมือนประตูเป็น ถ้าเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเป็นประตูไม้จะสวยคุณผู้ชมประตูแบบนี้มันเหมือนใช้ในออฟฟิศเนาะ นะฮะพวกด้วยความที่ใช้เป็นอลูมิเนียมสีนี้มันก็อาจจะดูว่าเหมือนออฟฟิศไปหน่อยหรือความตั้งใจเดิมอาจจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะปรับเป็นพูลวิลล่าให้เช่าให้ดูหรูขึ้นมานะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนประตูเป็นประตูบานไม้เนาะแบบใหญ่ๆอลังการเลยนะสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำในตัว ส่วนใหญ่แล้วห้องต่างๆนะครับที่เป็นห้องนอนเขาจะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดนะครับรวมถึงห้องน้ำแขกด้วยนะฮะ ส่วนต่อมานะครับอันนี้ ก็ยังเป็นอีกห้องนึงนะฮะห้องนี้ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะยังไม่มีเตียง แอร์นะครับแอร์มีไว้ครบแล้วนะครับ แอร์มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะถ้าเป็นห้องต่างๆก็เป็นไซส์แอร์พอดีกับห้องนั้นๆเลยนะครับ ตัวพื้นนั้นเป็นพื้นแบบ loft นะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ปูเป็นพวกพื้นลามิเนต หรืออาจจะปูเป็นกระเบื้องยางนะครับหรืออาจจะปูเป็นงานไม้ลงไป นะครับลองดูว่าจะออกแบบการตกแต่งยังไง นะฮะ ถ้าตกแต่งอีกสักหน่อยนะสวยมากคุณผู้ชมสวยจริงๆนะครับโดยทำเลของเขารูปทรงต่างๆนะ สำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องน้ำสำหรับแขกเรานะครับ ถัดจากห้องน้ำก็ยังมีห้องเก็บของ นะครับเลยเข้าไป ตรงนี้นะถ้าทำเป็นห้องแต่งตัวหรือห้องอาบน้ำนะอันนี้ก็ปรับได้นะปรับเป็นห้องอาบน้ำก็ได้ สำหรับห้องนี้นะครับเราเดินมาจากด้านหน้านะครับก็จะเป็น ห้องโถงรับแขกห้องโถงรับแขกเนี่ยจะมีไซส์ห้องแบบเนี้ยอยู่2ซีกนะครับ ด้วยความที่เป็นห้องใหญ่เนาะเขาติดแอร์ไว้2ตัว ตัวที่1เป็นแอร์ติดผนังตัวที่2นั้นฝังบนฝ้าเลยนะครับเป็นแอร์ตัวใหญ่ๆตัวเล็กเอาไม่อยู่นะเพราะว่าห้องเขาใหญ่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นจุดที่เชื่อมออกไปถึงด้านหลังเลย จากตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาจากด้านหน้าอันนี้คือฝั่งด้านหน้า ด้านหน้านั้น มีพื้นที่แบบเหลือเยอะเลยคุณผู้ชม ลาดลงไปตามแนวเขานะครับ ทำร้านอาหารก็เหมาะ นะฮะโซนนี้มีเป็นโซนที่เป็นโซนบ้านพักตากอากาศนะครับถัดเข้าไปนั้นมีบ้านหลังใหญ่ๆเยอะเลยคุณผู้ชม เราเข้ามาจากด้านหน้านะครับตรงไปจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็หันไปทางซ้ายก็จะเป็นห้องที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ ส่วนห้องนี้นะครับเป็น ห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เขาตั้งโต๊ะพูลไว้นะ มีแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้กระจกเปลืองมากหลังนี้ สำหรับห้องนี้นะครับเขาทำเป็น ห้องออฟฟิศนะครับ ห้องนี้ไซส์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ จริงๆแล้วทุกห้องเราปรับเป็นห้องนอนได้หมดเลย นะครับ ถ้าเหมาะถ้าเช่าเป็นปล่อยเช่าเป็นรายวันเป็นห้องๆไปก็ตระกูล พวก Airbnb นะครับ ที่เขาทำกันนะ ตรงนี้เป็นพื้นที่โรงจอดรถนะครับโรงจอดรถที่ เป็นทางเดินเชื่อมเข้ามาในบ้านโดยตรงเลยนะฮะ รถยนต์2คันได้หลวมๆถ้าไม่พอนะต่อเติมเพิ่มข้างๆได้อีกหรือด้านหน้านะฝั่งที่ติดริมรั้วมีพื้นที่เหลือๆนะครับจอดรถได้เยอะนะฮะ20คันนี่เอาอยู่นะ20คันนี่ได้อยู่ ส่วนในซีกด้านนี้นะครับด้านนี้เขาจะมี ห้องครัวใหญ่ๆนะครับห้องครัวก็จะแบ่งพื้นที่ ด้านหลังเป็นห้องเก็บของของสโตร์ด้วยนะครับ ครัวก็เป็นแบบสแตนเลสนะฮะอันนี้เป็นครัวแบบจริงๆเลยใช้ ทำอาหารได้แบบหนักๆได้สบายนะครับ ถัดเข้ามาด้านหลังตรงนี้จะปรับเป็นห้องแม่บ้านนะฮะได้เหมือนกันหรือจะทำเป็นห้องเก็บของ หรือเป็น ห้องทำงานส่วนตัวก็เหมาะเหมือนกันเพราะว่าห้องนี้เนี่ยคุณผู้ชม เห็นวิวภูเขาด้วยนะ ตรงเนี้ยที่ติดมูลี่ไว้เนี่ยฮะ นะดูสิคุณผู้ชมเห็นวิวภูเขาจริงๆห้องนี้ทำเป็นห้องทำงานส่วนตัว ได้นะเหมาะนะ ครับ อันเนี้ยห้องเก็บของห้องซักผ้านะตั้งเครื่องซักผ้าใหญ่ๆได้ เดินระบบน้ำไว้เรียบร้อยส่วนห้องน้ำนะครับห้องน้ำในฟากนี้อันนี้ก็จัดไว้อีกห้องหนึ่ง นอกจากฝั่งนู้นที่มีห้องน้ำสำหรับแขกนะอันนี้ฟากนี้ก็ยังมีห้องน้ำด้วย ผมชอบครัวเขานะครัวเขาแบบ แข็งแรงมากเลยครัวแบบครัวดีอะฮะ ในส่วนนี้เป็นห้องสุดท้ายนะครับจะทำเป็นห้องรับแขกหรือห้องนอนก็เหมาะอีกเช่นกัน ถ้าทำเป็นห้องนอนอาจจะต้อง กั้นอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาทำไว้เป็นจุดเชื่อมต่อเลยนะครับเชื่อมต่อแบบไม่มีประตูคั่น นะครับ อันนี้เวลาแขกมาเราก็ใช้ห้องนี้แหละเพราะว่าห้องนี้ถือว่าเป็น จุดที่เป็นหน้าเป็นตาได้อีกในระดับหนึ่งเลยนะครับ ทุกๆส่วนนะครับคุณผู้ชมเชื่อมออกมาทางสระว่ายน้ำได้ทั้งหมด นะฮะ ส่วนน้อยนะที่เราจะมี บ้านที่เห็นวิวเขาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างหน่อยนึงนะครับตรงนี้มีบันไดทางเดินนะครับ ลงไปข้างล่าง ซึ่งด้านข้างของบ้านยังมีห้องเก็บของ โดยรวมนะครับประมาณนี้เป็นบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่นะครับ7 ไร่ มีพื้นที่เหลือๆนะครับแล้วก็รวมถึงสวนสวยๆนะครับสวนผลไม้ที่หลากหลายนะฮะ แล้วก็ พวกต้นไม้ต่างๆนั้นมีเกือบทุกชนิดนะครับ เราจะปลูกเพิ่มก็เหมาะเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นครัวแบบ outdoor นะเวลาเราจะปาร์ตี้แบบหนักๆเนาะ ก็ข้างล่างได้นะครับ ในส่วนฝั่งนี้มีห้องเก็บของให้ด้วย ช่างภาพเราน่าจะเดินไปที่ครัว outdoor อีกนิดหนึ่งนะขาดไปหน่อยหนึ่ง ก็ประมาณเท่านี้นะครับคุณผู้ชมบ้านพูลวิลล่าเป็นบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่นะครับสนใจนัดชมได้ทุกๆวันนะครับนัดล่วงหน้า 1-2 วัน สำหรับวันนี้น้องกันต้องขอตัวกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับ สวัสดีครับ